อันนี้นะหมู อืม อันนี้หมู
หมูกินหมู
หมูกินหมู อ้าวหมูกินหมูเหมือนกันนั่นแหละ
หมูกินหมู
อร่อยหม่าล่าร้านเนี้ย เผ็ดแต่ก็อร่อย หม่าล่าต้องเผ็ดๆอย่างนี้นะ อันนี้แหละ
กรอบ
ไม่มี ไม่มีเลย
อ่ะงั้นไปกินหมูไป
เอามามา หมูกินหมูนะนี่ อืม หม่าล่า หม่าล่าต้องแบบเนี้ย เผ็ดๆ ไม่ใช่เหมือนน้ำจิ้ม ลูกชิ้น นี่กินอะไรครับ อันนี้อะไร
เต้าหู้
เต้าหู้ อืม อืม
ใช่
อันนี้ใส่นะ อืม อันนี้อะไร เห็ด
เห็ด
มันเห็ดเลยนะ
เห็ด original
อืม เป็นไงรสชาติ เอามากินมา
สองไม้ ที่เราซื้อผัดกินแล้วป้าบอกอร่อยไง
อืมไม่ใช่คนอ่านกันหรือเปล่า
ใช่ปะ
นี่เห็ดใหญ่ๆหรือเปล่า
ก็เห็ดใหญ่ แต่มันมีหัวเล็กกับหัวใหญ่
เออ
อืม
อืม เผ็ด ไม่กันเลย
อ่ะเอาเลย
อร่อยมาก อืม
ก็
อืมบ๊ายบาย อืม